กระดาษเลยนะคะ ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็วัดออกไปเลยค่ะ สร้างแขนปกตินะคะ ติ๊กเอาไว้เท่ากับรักแร้หารสองขีดเส้น จากจุดนี้มาจุดนี้เราจะหารสามนะคะแบ่งให้เท่าๆกัน หารสามค่ะ ขีดเส้นฉากนะคะ ขีดเส้นฉากค่ะ จุดนี้เรียกว่าจุดที่หนึ่งนะจุดนี้เรียกว่าจุดที่สองค่ะจุดที่สาม จุดที่สี่เรียกว่าเส้นใต้ท้องแขนนะคะ จุดที่สองวัดขึ้นมาสองเซนครึ่งค่ะ จุดที่สองวัดขึ้นมาสองเซนครึ่งจุดที่สามวัดขึ้นมาครึ่งเซนค่ะ ศูนย์จุดห้า จุดที่สี่วัดขึ้นมาสามเซนค่ะ ติ๊กเอาไว้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะโค้งแขนจากจุดที่หนึ่งหาจุดที่สองมา จุดอยู่ที่จุดที่สามนะคะ ขีดเลยค่ะขีดเส้น หมุนไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะ ให้วางจากจุดที่สามหาจุดที่สี่ค่ะ วางแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมาเราจะมาหาความยาวของแขนแขนตัวนี้อาจจะยาวตกอยู่ที่เส้นข้อศอกประมาณสามสิบสองเซนสามสิบสองเซนค่ะประมาณนี้ ความยาวแขนเพื่อนๆวัดกำหนดเท่าไหร่วัดลงมาเลยนะคะต้องการความยาวแขนเท่าไหร่เรากำหนดมาเลยตัวนี้สามสิบสองเซนนะคะติ๊กเอาไว้สามสิบสองเซนติ๊กเอาไว้ขีดเส้นฉากออกไปเลยค่ะ ขีดเส้นฉาก